สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะป้าแมวพามาเที่ยวนะคะ ข้างหลังนี่นะคะที่เห็นก็คือทะเลสาบซาเน่นนะคะ พี่ที่นั่งข้างๆก็คือพี่ต้อยนะคะเรารู้จักกันแล้วนะคะ จากคลิป คิดนอกกรอบนะคะแต่วันนี้นะคะเราจะมีเทมาอื่นนะคะที่น่าสนใจมากนะคะ นั่นก็คือ ภัยนะคะจากการเล่นเกมนะคะซึ่งบางทีเนี่ย เรามีลูกนะคะแล้วลูกเราเล่นเกมเนี่ย มันมีภัยยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังจากพี่ต้อยนะคะเพราะว่าพี่ต้อยเนี่ย ได้รับประสบการณ์มาโดยตรงนะคะก็เลยอยากจะทำคลิปนี้นะคะมาเตือนนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มีลูกแล้วเล่นเกมนะคะ ก็ขอเชิญพี่ต้อยเล่าเรื่องราวเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะทุกคน หลานชาย เล่นเกม แล้วเขาจะต้องซื้ออะไรก็ไม่รู้แหละ เล็กๆน้อยๆ ซึ่งเขา ก็มาขอ credit card ของเรา ไอ้เราก็ไม่รู้จักใช้หรอกไอ้ credit card มันต้องใช้ยังไง ก็ยื่นไปให้หลานบอกยายทำไม่เป็น หนูดูเอากันละกันจะต้องใส่อะไรไง เขาก็ผมทำเป็นจัดการทำใส่ไปเรียบร้อย โอเค เสร็จเขาก็ยื่นการ์ดคืนให้เรา เราก็ไม่ได้สนใจอะไรอีก เป็นเดือน ตอนนี้ ไปธนาคารวันจันทร์ไปธนาคารไหนวันศุกร์สิ ไปธนาคาร จะไปเบิกสตังค์ ไม่เติมน้ำมันค่ะ เติมน้ำมันรถ เติมน้ำมันรถ
อือฮึ
ใช้ card เติม อ้าวทำไมเติมไม่ได้ สตังค์ไม่มีในบัญชี ซึ่งไม่เคยปรากฏในชีวิต
อือฮะ
ตกใจมาก ก็โอเค เดี๋ยวกลับมาแล้วก็จะไปดูที่ธนาคารไปถาม แล้วเราไม่เคยใช้ credit card นะ เพราะเป็นคนไม่คือจะใช้อะไรใช้ซื้อเงินสด ไม่ใช้เครดิต
ค่ะ
แล้วก็ไม่สั่งของออนไลน์ด้วย ทำไม่เป็น ใช้ไม่เป็น กลัวมันจะผิดพลาด ทีนี้ปรากฏว่า ก็เป็นวันศุกร์เนาะ ก็ติดเสาร์อาทิตย์ วันจันทร์ก็ ไปที่ตู้จะเบิกสตังค์ไม่มีสตังค์ ให้เบิก เพราะมันติดลบ เบิกไม่ได้ กลับมาบ้าน ก็งง ก็เลยไปดู Bankauszug
อือฮึ
ก็ไปเช็คบัง คือปกติเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบอ่านอะไรทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
จดหมายคือจ่ายแต่ Rechnung แค่นั้น อ่านที่มันเป็น Rechnung ก็ไปจ่ายแล้วก็จบอย่างอื่นนะไม่เชื่อใจว่าธนาคารเขาก็ทำถูกไอ้นู่นนี่ใครๆคือมันอาชีพเขาเขาต้องทำถูกเนาะ
ค่ะ
เราไม่ต้องไปสนใจอะไรเยอะ ก็ไปเอา Bankauszug มานั่งดู เอ๊2 แฟรงค์5 แฟรงค์10 แฟรงค์ มันอะไรกันเนี่ยนะเรา
Bankauszug มันก็คือเป็นกระดาษเนาะ เขาเรียกอะไรนะ
เป็นกระดาษที่ธนาคาร คือบางคนเนี่ยเขาไม่ต้องการใบอันนี้ คือทางธนาคารเขาจะถามมาว่าเราต้องการจะตรวจทางกระดาษไหม เพราะบางคนส่วนมากเขาจะตรวจทางเขาเรียกอินเทอร์เน็ตหรือทางอะไรกันแล้วไง
อินเตอร์
แต่ของเราเนี่ยเราไม่รู้จักสิ่งพวกนี้ เราก็บอกให้เขาส่งมาทุกเดือน
อือฮึ
แล้วเราก็สำหรับเพื่อให้เราดูแหละ แต่เราไม่เคยดูหรอก
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยมานั่งดู เอ๊ะ แล้วมันเป็นอะไรแปลกๆมันทีเล็กเล็กๆอะไม่ใช่เป็น
ค่ะ
Betrag ใหญ่ มันจะมี Betrag ใหญ่อยู่2อัน ซึ่งเราก็งงมาก คือไม่ใช่จากเราแน่ ก็ไปถามหลานชาย เพราะว่าคนที่จะใช้สตังค์ไอ้ card อันนี้ก็คือมีอยู่เขาคนเดียว คือซึ่งเขาเคยยืมไปแค่ครั้งเดียว
ค่ะ
ครั้งเดียว เขาไม่ได้มากไปกว่านั้นเลย เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้ คุณยายบอกงั้นเราต้องไปธนาคารด้วยกัน แล้วไปถาม ทางธนาคารเขาจะได้อธิบายหลานก็เบี่ยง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 ไม่ไปไม่ว่างไม่อะไร ไม่ใช่ว่าเขารู้เขาทำผิดหรืออะไร คือเขาไม่ได้คิดว่าเขาทำอะไรผิดเลย แต่เขาไม่ได้คิดว่าเป็นหน้าที่ของเขา
อือฮึ อือฮึ
แต่นี้เราก็รอมาจันทร์อังคารพุธนี้ไม่ไหว ตอนนี้เราก็ไปมา นี่วันพุธจะอังคาร เราก็ไปมาวันอังคาร เพราะวันพุธเราไม่ได้อยู่ เราไปวันอังคาร ไปที่ธนาคารโชคดี พอดีหัวหน้าจากลูเซิร์นน่ะเข้ามาที่ธนาคารพอดี เราก็ได้เจอหัวหน้าพอดีเลย
อือฮึ
เราก็ยื่น Bankauszug ที่เราได้มาเนี่ย ที่เราดูแล้วเนี่ย ที่เราขีดว่าไอ้นี่มันอะไร นี่มันอะไร คือเพื่อไปถามเขาว่านี่มันคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
พอเขาเห็นปุ๊บเขาตบโต๊ะ ตบเคาน์เตอร์เลย เนี่ยลูกฉันก็ทำ
อะฮะ
ลูกฉันก็ทำเนี่ย ไอ้เกม ไอ้พวกซื้อในเกมกัน เขาก็พูด แล้วนี่คุณยายใช่ไหมเนี่ย พอเขาเห็นเราผมขาวเนาะ คุณยายใช่ไหมเนี่ย คงไม่ใช่ลูก
จาก 10 จาก
จากเดือนเดียวนะคะ 2 แฟรงค์ 3 แฟรงค์ 5 แฟรงค์ 10 แฟรงค์ มีบัญชีใหญ่อยู่2บัญชี ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่รู้ว่าเขาไปซื้ออะไร ไอ้เราก็ไม่รู้ เขาก็ไม่รู้
1,000 กว่าเนาะ 1,000 กว่า 800 กว่า
พัน อันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง 1,400 หรือ 1,500
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่ง 800 เนาะ
อือฮึ
แล้วก็นอกนั้นก็เล็กๆๆๆอะ
สรุปรวมแล้วเป็นเงินทั้งสิ้น
4,600 สวิสแฟรงค์
เป็นลม
คุณยายยืนขาสั่นอยู่ตรงนั้น โชคดีว่าเขาเป็นหัวหน้านะ เขาเมตตาเรามาก แต่ทั้งหมดนี้เดี๋ยวฉันจะทำเรื่องอายัดบัตรเธอ แต่ตอนนี้จะไม่มี credit card ข้างหลังแล้วนะ จะแค่เบิกจ่ายได้ธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
ไม่มี card อีกแล้ว แล้วจำเอาไว้ อย่าให้ใครรู้ password อีกเด็ดขาด
อือฮึ
ตายไปเดี๋ยวเขาจัดการกันเองได้ เธอไม่ต้องไปห่วงว่าตายไปแล้วจะอะไร
ค่ะ อืม
นั่นคือเป็นของส่วนตัวเป็นเรื่องของเธอ
อือฮึ
เราฟังแล้วเราก็ตกใจมาก แล้วเขาก็เลยบอกว่า แล้วนี่เธอมาธนาคารทำไม ฉันจะมาเบิกสตังค์ 1 แล้วก็ 2 จะมาถามด้วยว่านี่มันอะไรกัน
อือฮึ
นี่มันคืออะไร เขาบอกแล้วตกลงเธอจะเอาสตังค์จะมาเบิกเท่าไหร่แล้ว บอกอ้าว ในเมื่อฉันติดลบแล้ว แล้วฉันจะเบิกได้ยังไงล่ะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง
อือฮึ
เขาก็เลยให้เบิก 200 แฟรงค์
อือฮึ
เห็นไหม ไม่น่าเชื่อนะ
อือฮึ
ว่ามีคนดีนะ ขนาดเราติดลบที่ธนาคาร <laughs> เขายังให้เราเบิกได้ นี่ขนาดเป็นคนตัวเล็กๆนะ ไม่ใช่อะไรนะ ตัวเขาเรียกอะไรนักธุรกิจนะ ที่ใครเขาก็ต้องยอมนะ เพราะเขาได้มีได้ส่วนได้ส่วนเสีย <laughs> แบบถึงได้บอกโอ้โหแบบเป็นอุทาหรณ์อย่างมากเลย
อือฮึ
แต่คือเรารู้ว่าไม่ใช่หลานหรอกที่เขาต้องการจะทำร้ายเรา เขาทำไปเพราะเขาไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ อือฮึ
เขาทำไปเพราะเขาไม่รู้ เขาก็เศร้ามากนะ เรากลับมาเราก็ไม่รู้จะทำโทษเขาอีกวิธีไหนจริงๆเลยนะ เพราะเรารู้ว่าเขาก็เศร้าอ่ะ
ค่ะ
เขาไม่ได้เจตนาไง แต่เราก็บอกให้เขารู้ว่าเนี่ยเป็นอุทาหรณ์ว่าหนูอย่าเที่ยวไปสั่งอะไรนั่นอะไรไงเพราะในทุกไอ้สัญญาการสั่งซื้ออะไรมันจะมีตัวเล็กๆไง
ค่ะ ค่ะ
ที่ว่าจะต้องคือ ต่อไปต่อไปต่อไป หรือว่าแค่ครั้งเดียว
ค่ะ
ต้องอ่านไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยอ่านให้ดีอ่านให้ชัดแล้วก็จะต้องอย่างนั้นทุกครั้งเลย
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะสรุปได้ว่า เราจะต้องระวังอย่างไรนะพี่ ถ้าเกิดว่าเรามีลูก แล้วลูกเราเล่นเกม ข้อที่ 1 เราจะไม่ให้เขา บัตรเครดิต อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็คือสมมุติถ้าเขาจะมาขอจะมาอะไรพวกเนี้ย อันที่ 1 นะ เราต้องไม่ให้เขาเนาะ
อืม
เพราะว่าจริง ๆ แล้วเรื่องของพวกนี้เนาะ มันเป็นเรื่องที่ เขาเรียกอะไรอะ มันควบคุมลำบาก อันที่ 1 เนาะ
ใช่ เขาบอกมันเล่นๆไปเนี่ยมันเพลิน
และ
เขาบอกเขารู้เพราะลูกเขาก็ทำปัญหานี้มาเพียงแต่ว่าลูกเขาเนี่ยมีบัญชีเขาให้บัญชีลูกของตัว
อือฮึ ค่ะ
ให้บัญชีลูกของเขาเองมันมีวงเงินจำกัดไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็จบแค่นั้นไง
ค่ะ
แต่สำหรับเขาเนี่ยมันก็เยอะ แต่ว่าเนี่ยคือการที่เขามาใช้วงเงินเราเนี่ย มันนั่นไง
อือฮึ
ไอเนี้ยคือเราจะต้องไม่ให้บัตรเครดิตใคร แล้วก็ไม่ให้
ค่ะ
เบอร์ไง password จากทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เป็นอะไรที่ส่วนตัวเกี่ยวกับเราเนี่ยไม่ให้
พาสเวิร์ด อือฮึ ค่ะ
เพราะว่ามันเป็น มันผล เขาเรียกอะไรนะ ผลเสียที่มันจะเกิดอะมันเกิดกับเราอะไม่ได้เกิดกับคนทำไง
ใช่
ไม่ใช่เกิดกับคนทำไง
เนาะแล้วยิ่งเด็กเนาะเขาไม่รู้อะไรอะแล้วคือความละเอียดอ่อนอะไรพวกเนี้ย
อืม ใช่เราต้องให้ความรู้เราต้องให้ความรู้ คือถ้าผู้ใหญ่มีความรู้เรื่องพวกนี้ต้องให้ความรู้เด็กไง
ค่ะ
ว่าหนูอย่างงี้ อย่างงั้น อย่างงั้น พอดีเรามันไม่มีความรู้ เพราะเราไม่เคยใช้เครดิตเนาะ ถึงเราจะมี
ค่ะ
credit card อย่างเงี้ย เราจะเบิกเงินจ่ายเงินสดอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เคยสั่งของออนไลน์เลย ไม่เคยเลย
ฮะ
เพราะว่าไม่เชื่อใจ
อือฮึ
ไม่เชื่อใจว่ามันอะไรยังไง เพราะเราทำไม่ถูกทำไม่เป็น เราก็ไม่เชื่อใจ เราก็ไม่ทำไง
ค่ะ เนาะเพราะฉะนั้นก็คือ
อืม
ฝากเอาไว้เนาะ ต้องระวัง
ค่ะ ระวัง ระวัง
เพราะไม่เช่นนั้นก็คือเงินในบัญชีจะหายไปด้วย โดยที่เราแบบมารู้อีกทีหนึ่งคือมันหมดแล้ว
ไม่ เข่าอ่อน เข่าอ่อนติดลบเลย
ค่ะ
ติดลบเลย แต่ว่าเราโชคดีมาก เขาจัดการทำเรื่องให้เราเองหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย แถมยังให้นามบัตรมา ปรากฏพออ่านตกกะใจ โอ้โฮ เป็นคนหัวหน้าเลย
อือฮึ
โชคดีมาก
ก็ต้องบอกว่านี่คือเรื่องของบุญด้วยนะต้องบอกว่าบุญส่งมา
คิดว่า เพราะเราเนี่ยจะไปหลายวันแล้ว แต่ไม่ได้ไปสักที เพราะหลานมันไม่ยอมไปด้วย ไอ้เราก็ เออ ไม่ไปมันเรื่องของเรา เราก็ไปเอง พอไปเองก็ไม่เคยเห็นเขาเลยนะที่ธนาคารนั้นอยู่มา
ค่ะ
20 ปีแล้วที่เนี่ย